ค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะณัฐจะมารีวิวรถคันนี้ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เป็นรถ Toyota ALTIS หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ผ่อนสบายๆนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ก็จะเป็นโฉมหน้าใหม่ไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ จะเป็นโครเมียมสองเส้นนะคะ โคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆแบบนี้เลยนะ ในส่วนของล้อนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะ ล้อเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้ของ Toyota ยังอยู่นะคะ ในส่วนของยางนะคะ ยางได้เป็นยางปีใหม่เลยนะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ยังใช้งานได้อยู่อีกยาวไกลเลยนะคะ ช่วงล่างสภาพเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ รอยซีลด้านในเดิมๆ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ คันนี้ได้เป็นแบบกระจกข้างปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะ ในส่วนของมือจับประตูสีด้านนะคะ สีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้เลย เอกลักษณ์ของตัว ALTIS เขาเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้ Toyota ยังติดอยู่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าได้รถไปพร้อมใช้งานเลยนะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ในส่วนของช่วงล่างด้านหลังนะคะ ก็สภาพเดิมๆนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ รับประกันนะคะ รถที่เพชรยนต์นะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ เรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยไม่มีแน่นอน สามารถตรวจสอบประวัติจากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายคันนี้นะคะ ก็ดีไซน์มาใหม่โฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะ ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เส้นโครเมียมนี่ตัดผ่ากลางโคมไฟเลยนะ เป็นตัว Corolla ALTIS หนึ่งจุด หก จี นะคะ ไฟท้ายด้านหลัง อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไฟทับทิม ติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ด้านหลังนะ โลโก้ด้านหลังก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไร้ฝ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้เลย สภาพเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะ ลูกค้าติดแบล็คลิสต์ออกรถได้เช่นกันนะคะ ทักเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้นะ เดี๋ยวนะจะพาไปชมรายละเอียดด้านในของตัวรถกันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ก็สวยงามเลยนะคะ ให้ดูเลขไมล์กันก่อนนะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแส เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรนะคะ ไมล์เยอะหน่อยนะคะ แต่เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ เป็นรถของหน่วยงานนะคะ ข้อดีของรถหน่วยงานคือ หนึ่ง เขาเข้าเช็คระยะทุกรอบอยู่แล้วนะคะ สามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปของรถได้นะ ถึงไมล์จะเยอะนะคะ แต่ว่าเขาเข้า maintenance ทุกรอบอยู่แล้วนะคะสำหรับรถหน่วยงานคันนี้นะ คันนี้จะได้เป็นในส่วนของปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะนี่แอร์เป็นแอร์กลมๆนะคะ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะ มีช่องวางแก้วให้สองช่องนะคะ ที่พักแขนก็เปิดนะคะ เก็บสัมภาระได้นะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีเบจสภาพสวยๆงามๆแบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดนะคะ สภาพเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ เป็นแบบแมนนวลนะ อัตโนมือนะคะ ปรับมือเอาเองเลยนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ มาชมกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างๆกันเลยนะ นั่งสบายๆสามที่นั่งนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งช่องนะ มีช่องเสียบชาร์จไฟให้สองรูด้วยนะ ภายในนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีเบจนะคะ ก็ทำให้รถดูสว่างดูบอดี้กว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูหรูหราหมาเห่ากันไปเลยนะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็กว้างๆเลยนะเนี่ยบรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยกระเป๋าเดินทางนี่ใส่ไปเลยนะ สี่ห้าใบนี่ยังยัดได้นะคะ ด้านล่างนะคะเขาก็มีในส่วนของล้ออะไหล่มาให้นะคะ เดี๋ยวนี้เราเอาถุงอุปกรณ์แม่แรงมาใส่ให้นะคะ บอดี้ด้านหลังสภาพเดิมๆเลยนะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตเรียงตัวกลมๆสวยงามนะคะ บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนี่กลมๆสวยงามนะคะ ขอบยางไม่มีฉีกฉีกขาดนะคะ สภาพเดิมๆทั้งคันเลย ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ รับประกัน confirm ได้เลย มาชมกันต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ดูโอ วี วี ที ไอ เชื้อเพลิงเบนซินขนาดสี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์เนี่ยสภาพเดิมๆเลยนะ เครื่องยนต์แห้งๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้เลย เครื่องเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีการยกเครื่องเปลี่ยนเครื่องมาอย่างแน่นอนนะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ตรวจสอบประวัติจากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าเกิดว่าไปตรวจสอบแล้วเจอว่าเฮ้ยรถเคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเรารับซื้อคืนเลยนะคะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะ ภายในห้องเครื่องยนต์จุด mark แต้มสีจากโรงงานนะคะ ยังอยู่นะ จุดเม็ดอาร์ตเรียงตัวกลมๆสวยงามเลยนะคะ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะ หัวน็อตฝากระโปรงโลโก้โตโยต้ายังอยู่ฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ สภาพเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ รับประกันได้เลยนะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังคุ้มค่าแน่นอนนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota ALTIS หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน เท่านั้นเองนะ ถ้าสนใจนะคะ คอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปได้เลย หรือว่าติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ตามเบอร์ที่ขึ้นตามหน้าจอนะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะ หรือว่าอยากทดลองขับเข้ามาดูรถจริงได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดนะคะ ในการอัปเดตคลิปรถเข้าใหม่ให้ลูกค้าได้ชมกันในทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นัดก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่อยู่ชมกันมาถึงจุดจุดนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ไอดิ่งให้ครับบ๊ายบาย